ดึงดึง ดึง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 นี่คือคลิปที่จะแสดงให้เห็นว่าบุหรี่ไฟฟ้าอันตรายกว่าที่คุณคิด ถ้าเปรียบเทียบว่าฉลามคืออนุภาคของบุหรี่
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและอำเภอกันทรลักษณ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ News ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้มข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ค่ะชาวบ้านชื่นชมนายอำเภอกันทรารมสละบ้านพักให้ผู้อพยพหญิงตั้งครรภ์คนชราอยู่อาศัยหนีภัยสงครามขณะที่ชาวบ้านให้กำลังใจทหารสู้ไม่ถอยนานเท่าไหร่ก็จะรอขอให้จบในรุ่นเราค่ะ เมื่อวันที่ 21 ธันวาคม 2568 ค่ะผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษพบว่าบางแห่งมีผู้อพยพลงทะเบียนเป็นจำนวนมากกว่า 1,000 คน ส่งผลทำให้บางแห่งมีความแออัดซึ่งผู้อพยพบางครอบครัวก็ได้ย้ายไปอาศัยอยู่บ้านญาติบางส่วนกางเต็นท์นอนรอบๆศูนย์พักพิงตามร่มไม้สนามหญ้าต่างๆและมีผู้อพยพบางคนเป็นหญิงตั้งครรภ์ท้องแก่ 7 เดือน โดยนายนพนันท์บุญคล้ายนายอำเภอกันทรารมรู้สึกห่วงใยเป็นห่วงเด็กในท้องเพราะคนท้องต้องเข้าห้องน้ำบ่อยจึงตัดสินใจเสียสละเปิดบ้านพักในอำเภอให้ผู้อพยพบางส่วนโดยเฉพาะคนท้องและผู้สูงอายุได้เข้ามาอาศัยอยู่ชั่วคราวลดความแออัด จนกว่าสถานการณ์ชายแดนจะคลี่คลาย นางสาวเกวรีประพันธ์อายุ 42 ปีกล่าวค่ะว่า ตนอพยพมาจากตำบลบึงมะลูอำเภอกันทรลักษณ์ตั้งแต่วันแรกที่มีการสู้รบกันนอนไม่หลับเลยเพราะตนตั้งครรภ์ต้องเข้าห้องน้ำบ่อย พออยู่ที่ศูนย์อพยพได้2 วันก็ได้รับความห่วงใยจากนายอำเภอกันทรารมให้ตนและครอบครัวย้ายมาอาศัยอยู่ในบ้านพักแห่งนี้เพื่อจะได้ลดความเสี่ยงต่อผลกระทบกับเด็กในท้อง จึงได้เปิดบ้านพักในอำเภอให้ตนและผู้อพยพได้มาพักอยู่อาศัย โดยส่วนตัวตนอยากให้การสู้รบจบโดยเร็ว เราจะได้กลับบ้านไปใช้ชีวิตประจำวัน และทำงานได้ตามปกติ เพราะชีวิตต้องกินต้องใช้ จัดให้จบในรุ่นของเรา พร้อมเป็นกำลังใจให้ทหารทุกนาย สู้ๆ การสู้รบครั้งนี้ต่อให้ยืดเยื้อยาวนานเรารอได้ แต่ขอให้มันจบ พร้อมให้ความร่วมมือกับทหารทุกอย่าง เพื่อเปิดทางให้ทหารปฏิบัติงานได้อย่างเต็มที่ ด้านนางจุฑามาศประชันอายุ 50 ปี ชาวตำบลบึงมะลูกล่าวว่า ตนพร้อมครอบครัวอพยพมาตั้งแต่วันที่ 7 ธันวาคม ตอนแรกก็ไปอยู่ที่ศูนย์อพยพ สาเหตุที่ได้แยกออกมาอยู่ที่บ้านพักแห่งนี้ เนื่องจากแม่และน้องตนมีอาการป่วย ตอนแรกไม่รู้ว่าเป็นบ้านนายอำเภอ พอรู้ว่าเป็นบ้านนายอำเภอแล้วรู้สึกตื้นตันใจ เมื่อรู้ว่าท่านเป็นคนใจดีแบบนี้ จริงๆก็อยากจะกลับบ้านวันนี้ แต่ยังกลับไม่ได้ เพราะเขายังไม่ให้กลับ ตนปลูกสวนมะเขือกับถั่วฝักยาวไว้ที่บ้าน ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรแล้ว แต่อย่างไรก็ตามอยากขอบคุณนายอำเภอกันทรารมที่เมตตาใจดีกับผู้อพยพที่หนีร้อนมาพึ่งเย็นในครั้งนี้มาก ขณะที่นางสมรประชันผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบึงมะลูหมู่ที่ 1 ตำบลบึงมะลูอำเภอกันทรลักษ์กล่าวว่า ตนได้พาลูกบ้านอพยพมายังศูนย์พักพิงชั่วคราวอำเภอกันทรารมตั้งแต่วันเกิดเหตุวันแรก เพื่อติดตามมาดูแลอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนในหมู่บ้านของตนให้ปลอดภัย และได้รับการประสานจากนายนพนันท์บุญคล้ายนายอำเภอกันทรารมแจ้งว่าบ้านพักนายอำเภอว่างไม่มีใครอยู่ และให้มาช่วยเก็บข้าวของทำความสะอาดปัดกวาดเช็ดถู แล้วให้ผู้อพยพเข้ามาอยู่อาศัย โดยเฉพาะคนท้องและผู้สูงอายุ เพื่อลดความแออัดภายในศูนย์อพยพ ชาวบ้านผู้เดือดร้อนจากภัยสงครามต่างก็รู้สึกชื่นชม ในความห่วงใยชาวบ้านในครั้งนี้มากค่ะ ด้านจังหวัดศรีสะเกษน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ เชิญน้ำหลวงอาบศพและพวงมาลาพระราชทานแด่วีรบุรุษทหารกล้าชาวศรีสะเกษอำเภอภูสิงห์ผู้เสียสละชีวิตจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ เมื่อเวลา 16:45 น.ของวันที่ 21 ธันวาคม 2568 ค่ะ ณ วัดกลางอำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลตรีสุคนธรัตน์ชาวพงศ์รองแม่ทัพภาคที่ 2เป็นประธานประกอบพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพพลทหารพานุพัฒน์เสาสาสังกัดกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 23 123 พัน3กำลังพลที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาบริเวณปราสาทตาควายเนิน 350 อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์เมื่อวันที่ 16 ธันวาคมที่ผ่านมา ในการนี้นายอนุรัตน์ธรรมประจำจิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเชิญพวงมาลาพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพวงมาลาพระราชทานของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปวางที่หน้าหีบศพพร้อมทั้งเชิญพวงมาลาพระราชทานและพวงมาลาประทานตามพระบรมวงศานุวงศ์ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมประทาน นอกจากนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ครอบครัวของพลทหารพานุพัฒน์เสาสาเพื่อบำรุงขวัญและกำลังใจสร้างความซาบซึ้งและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นท่ามกลางความอาลัยของครอบครัวญาติและประชาชนชาวศรีสะเกษโดยจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพพลทหารพานุพัฒน์เสาสาในวันที่ 24 ธันวาคม 2568 นี้ณ วัดกลางอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงพระกรุณาโปรดให้ผู้แทนพระองค์เชิญถุงพระราชทานช่วยเหลือทหารหาญที่ปฏิบัติหน้าที่สู้รบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะ เมื่อวันที่ 21 ธันวาคม 2568 เวลา 11:45 น.ค่ะที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 53 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาตำบลสำโรงอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงพระกรุณาโปรดให้พลเอกศิวะพระมรทัตกรมวังผู้ใหญ่ประจำวังสุโขทัยเป็นผู้แทนพระองค์มอบถุงพระราชทานช่วยเหลือเหล่าทหารหาญทั้งทหารบกทหารเรือทหารอากาศและทหารพลานที่ปฏิบัติหน้าที่สู้รบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษโดยมีนายอนุรัตน์ธรรมประจำจิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษพร้อมผู้บังคับบัญชาสำนักงานพัฒนาภาคหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา หัวหน้าส่วนราชการ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดศรีสะเกษข้าราชการ และฝ่ายท้องที่ท้องถิ่นร่วมต้อนรับ การป้องกันอธิปไตยของชาติกองกำลังสุรนารีได้นำกำลังพลเข้าป้องกันและต่อสู้จนเกิดการปะทะตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาตั้งแต่จังหวัดอุบลราชธานีจนถึงจังหวัดบุรีรัมย์สามารถเข้าสถาปนายึด 11 พื้นที่ที่สำคัญตลอดแนวโดยสมบูรณ์และเตรียมแผนกำลังทหารที่ปฏิบัติการเสริมความมั่นคงต่อไป ทุงพระราชทานที่ผู้แทนพระองค์ได้มอบให้แก่ทหารที่ปฏิบัติภารกิจป้องกันประเทศบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาและพระสกนิกรชาวจังหวัดศรีสะเกษต่างซาบซึ้งและสำนึกในพระกรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่พร้อมสละชีพเพื่อชาติเพื่อรักษาอธิปไตยของชาติและขอตั้งปณิธานจะจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีตลอดจนพระบรมวงศานุวงศ์ในพระราชวงศ์จักรีทุกพระองค์ตลอดไปค่ะ และจังหวัดศรีสะเกษตอกย้ำความมั่นคงปลอดภัยของพื้นที่และความพร้อมในการเดินหน้าเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวแม้เกิดสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาโดยสามารถจัดกิจกรรมระดับนานาชาติได้อย่างเรียบร้อยและสมเกียรติค่ะ เมื่อเวลา 18 นาฬิกาของวันที่ 20 ธันวาคม 2568 ค่ะ ณ สนามกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดศรีสะเกษได้มีพิธีปิดและมอบถ้วยรางวัลพระราชทานการประกวดวงโยธวาทิตโลกชิงถ้วยพระราชทานแห่งประเทศไทยประจำปี 2568 หรือ Thailand World Music Championship 2025 โดยมีพลโทอดุลบุญธรรมเจริญรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานในพิธี นายอนุรัตน์ธรรมประจำจิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษกล่าวค่ะว่าจังหวัดศรีสะเกษรู้สึกภาคภูมิใจที่ได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพต้อนรับคณะนักวงโยธวาทิตและเยาวชนจากทั่วโลกสะท้อนให้เห็นถึงศักยภาพความพร้อมและความปลอดภัยของพื้นที่พร้อมย้ำว่าจังหวัดศรีสะเกษยังคงเดินหน้าพัฒนาเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่องเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชน ด้านนายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดศรีสะเกษในนามคณะกรรมการจัดการประกวดกล่าวว่า จังหวัดศรีสะเกษโดยสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดศรีสะเกษและสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดศรีสะเกษร่วมกับสมาคมวงโยธวาทิตแห่งประเทศไทย องค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุรินทร์ศรีสะเกษเทศบาลเมืองศรีสะเกษและหอการค้าจังหวัดศรีสะเกษได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการประกวดวงโยธวาทิตโลกชิงถ้วยพระราชทานแห่งประเทศไทยประจำปี 2569 ขึ้นในระหว่างวันที่ 17-20 ธันวาคม 2568 ณ จังหวัดศรีสะเกษโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยส่งเสริมพัฒนาทักษะกิจกรรมนันทนาการทางด้านดนตรีของเยาวชนและจัดให้มีเวทีสำหรับการประกวดวงโยธวาทิตระดับโลกในประเทศไทยส่งผลให้เด็กและเยาวชนมีการพัฒนาทักษะทางด้านร่างกายและจิตใจมีสมาธิมีระเบียบวินัยมีความรักความสามัคคีห่างไกลจากยาเสพติดใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์อีกทั้งเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากให้แก่ผู้ประกอบการในจังหวัดศรีสะเกษ สำหรับการประกวดแบ่งออกเป็น7ประเภทประกอบด้วยประเภท Marching Feet Show ประเภท Marching Music Battle ประเภท Marching Street Parade ประเภท Indoor Marching Art ประเภท Modern Concert Band และประเภท Modern Symphony Orchestra การจัดการแข่งขันในปีนี้เป็นปีที่ 16 มีวงโยธวาทิตเข้าร่วมกว่า 80 ทีมจาก 6 ประเทศทั่วโลกอาทิ สหรัฐอเมริกา รัสเซีย จีน เกาหลีใต้ มาเลเซีย อินโดนีเซีย ศรีลังกา และประเทศไทย เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมสำคัญที่ช่วยสร้างชื่อเสียงให้จังหวัดศรีสะเกษและกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่อย่างเป็นรูปธรรม ขณะที่ประธานในพิธีได้ยืนยันในนามของรัฐบาลว่า จังหวัดศรีสะเกษมีความพร้อมในการเป็นเจ้าภาพจัดกิจกรรมระดับนานาชาติ และรัฐบาลพร้อมสนับสนุนเวทีนี้อย่างต่อเนื่อง เพื่อยกระดับประเทศไทยสู่การเป็นศูนย์กลางการประกวดวงโยธวาทิตระดับโลก การจัดงานครั้งนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและปลอดภัย สร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวว่า จังหวัดศรีสะเกษยังคงเป็นพื้นที่ปลอดภัย พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยว และเดินหน้าพัฒนาเศรษฐกิจของจังหวัดอย่างมั่นคงต่อไปค่ะ ค่ะคุณผู้ชมทุกท่านคะ และทั้งหมดนี้ก็คือข่าวท้องถิ่นที่เกิดขึ้นภายในจังหวัดศรีสะเกษขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้หมดเวลาลงแล้ว ดิฉัน Lakkhana Kongkaew พร้อมทีมข่าวทุกคน ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
เขาพระวิหารทางขึ้นต้องผ่านด่านเมืองศรีสะเกษ
ร้านต้นข้าวดนตรีอีสานคลาสสิกศรีสะเกษเพลงเพื่อชีวิตและเพลงฮิตยุค 90 บริการอาหารทั้งไทยอีสานอาทิเช่นปลากระพงนึ่งมะนาวปลานิลนึ่งจิ้มแจ่วต้มยำรสแซ่บน้ำข้นยำรสเด็ดลาบเป็ดปากเป็ดทอดลาบก้อยซอยจุและอาหารอร่อยอร่อยอีกมากมายมีห้อง VIP ไว้บริการจัดเลี้ยงฟรีค่าสถานที่ฟรีค่าดนตรีฟรีค่าเปิดเครื่องดื่มและยังได้รับส่วนลดพิเศษอีกมากมายหรูหรามีสไตล์มาที่นี่ต้นข้าวดนตรีอีสานคลาสสิกศรีสะเกษตั้งอยู่ริมถนนรอบเมืองปากทางเข้าหมู่บ้านฉัตรไทยตำบลหนองครกอำเภอเมืองศรีสะเกษเปิดบริการตั้งแต่ 11 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกาเป็นประจำทุกวันสอบถามสั่งจองสำรองโต๊ะได้ที่โทร 086 059 0509 061 385 9519 บริหารงานโดยเลิศนนศิลาอะไรอะไรก็ดีที่ศรีสะเกษต้นข้าวดนตรีอีสานคลาสสิกที่นี่มีแต่ผองเพื่อนและมิตรภาพนะครับ
เขาพระวิหารทางขึ้นต้องผ่านด่านเมืองศรีสะเกษ ศีรษะฝรั่งเรียกว่าเหตุ ศรีสะเกษติดกับเขมร
หรรษานมสด คิดถึงนมโคสดแท้ๆ และขนมปังปิ้ง คิดถึงเรา บรรยากาศดีๆ ที่ไม่ได้มีแค่ความอร่อย หรรษานมสด สรรหาสิ่งดีๆ เพื่อคุณ โทร 0854950835
เลิกเหล้าได้3 เดือน เปลี่ยนไปเยอะเลย
คือมันไม่ชินเลยอะค่ะ ดูเป็นคนละคนเลย เมื่อก่อนตอนกินเหล้าขอบตาดำเพราะว่านอนไม่พอ แถมยังอ้วนลงพุงจนคนคิดว่าจะเป็นหมูอยู่ละ น่ะ
เลิกได้เนี่ยก็ดีแล้วครับ งดเหล้าแค่3 เดือนเองน่าจะใส ขอบตาก็ไม่ดำ พุงก็ยุบ สุขภาพก็ดี คือหมายถึงคนนะฮะ
ผมเลิกเหล้ามา3 เดือนแล้วครับ สุขภาพผมดีมากเลยนะครับ แล้วก็มีเงินเก็บ
ทนมาได้ต้อง3 เดือน สู้ๆนะครับ
แล้วก็ยังมีซิกแพคด้วยนะครับ
ก็ตามนั้นแหละครับ งดเหล้าเข้าพรรษาแค่3 เดือนเปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่เลย